ใหญ่ไหม เหมือนโรงแรมอ่ะ นี่ถ้าผมอยู่บ้านหลังนี้นะ ปลาแซลมอนตรงนี้เนี่ยทุกวัน <laughs> ทุกวัน ทุกวัน คลื่นลมแรงมากช่วงนี้ โรงพยาบาลมีหมอไหมตรงนี้เป็นศูนย์พยาบาลทั้งหมดเลย เชือกเรือเชือกเรือ น่าจะเอามาสำรอง นกมันมากินซากปลาแซลมอนเว้ย น้ำแรงมากครับน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยอยู่ Alaska ทุกเมืองเลยนะที่เรือจอดจะได้กลิ่นแบบสายเขียวมาตลอดนะนี่ไงเป็นฝูงเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับตอนนี้เรือที่ผมอยู่จอดอยู่ที่เมือง Ketchikan รัฐ Alaska ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ นี้ท่าเรือสวยมากครับ ดูมีบ้านคนอยู่ข้างบนด้วย เป็นตามเนินเขานะ เมืองนี้จะดังเรื่องแซลมอนครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือครับ ก็จะมี ผู้โดยสารที่ลงจากเรือส่วนหนึ่งกำลังรอรถเข้าอาจจะเข้าไปที่ ทัวร์ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะแล้วก็รอบๆท่าเรือเนี่ยก็จะมี พวกร้านจิวเวลรี่ร้านอาหาร ตรงนั้นเป็นร้านร้านอาหารฟิลิปปินส์อร่อย อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นขายของเป็นชุมชนหมู่บ้านฝั่งนู้น ตรงนี้จริงๆอาจจะมีเรือประมงส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เรือ อ่ายอชต์อะไรพวกนี้แต่วันนี้ดูน้อยเนาะเรือน้อยอาจจะออกไปแล้วบางส่วน อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ แปดองศา ต่ำสุดหกองศานะครับ เย็นๆเลย กำลังจะเปลี่ยนฤดูจากฤดูร้อนเข้าฤดูหนาวนะครับ น่าจะเดือนหน้าตุลา เนี่ยผู้โดยสารเยอะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณหัวเรือตรงท่าเรือหัวเรือนะครับ ก่อนจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวให้ทุกคนดูจากมุมสูงของเรือนิดนึง เฮ้ยหนาว ผมเพิ่งตื่นตอนนี้แค่สิบโมงเอง จริงๆตื่นตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ทำดูนู่นดูนี่ เฮ้ยแดดเริ่มมาแล้ว ขอให้มีแดด นี่บริเวณหัวเรือครับ สวยไหมมีหมอกข้างบนเต็มภูเขาเลย เรือ เมื่อวาน เอ่อล่องอยู่กลางทะเลสองวันนะ รู้สึกว่าเรือโคลงมากเมื่อวานนะ เพราะว่าออกทะเลเปิดช่วงนี้ทีไรมัน มันเขาเรียกว่าอะไร คลื่นลมแรงมากช่วงนี้ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะมรสุมอะไรก็ อาจจะแบบ อากาศมันปนๆกันนี่นี่ตรงนี้เป็น เป็นท่าเรือที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุ่นนะเป็นท่าเรือ ที่เป็นแบบ ถาวรเลย บางเมืองจะเป็นทุ่นเพราะว่าระดับน้ำมันขึ้น ลงค่อนข้างจะเยอะ ฝั่งนู้นก็มี เป็นชุมชนหมู่บ้าน ริม ทะเลสาบนะสวยดิ สวยสวยเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน เราจะเดินไป ริม ภูเขาฝั่งนู้นน่ะตรงบ้านแดงๆอ่ะ มันจะมีลำธารที่เป็นสายน้ำของปลาแซลมอนนะ ไม่รู้วันนี้จะมีให้เห็นกันไหม ไปกัน นี่คืนนี้ผมมีเล่นโชว์เป็นโอแมนครับเป็น production show เป็น ในโรงละครนะครับ นี่ทางเข้าโรงละครอยู่นี้ ก็จะมี cast นักแสดงแล้วก็นักร้องสี่คนครับ โชว์เป็นโนแมน แล้วลงไปชั้นสองครับ ไปทางออกอยู่ตรงชั้นสอง นี่ใครที่ถามว่าบนเรือมีโรงพยาบาลมีหมอไหมตรงนี้เป็นศูนย์พยาบาลทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้เป็นศูนย์พยาบาลทั้งหมดเลย เชือกเรือเชือกเรือ น่าจะเอามาสำรอง ตรงนี้ทางเดินลูกเรือนะครับ ห้ามใส่รองเท้าแตะ ออกมาข้างนอกเรือแล้วครับอากาศดีมากข้างนอก แปดองศา เย็นๆเลย ขอให้มีแดดมามากกว่านี้หน่อยจะได้ เห็นสายน้ำชัดๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาแซลมอนกันครับ นี่เป็นช่วงฤดู แซลมอนรันนี่มือเปียโนนะ <laughs> มือเปียโนที่เล่นอยู่เป็นเปียโนเดี่ยว จากฟิลิปปินส์นักดนตรีฟิลิปปินส์เก่งมากนะ เก่งแบบ เก่งเยอะหลายๆหลายๆคนอ่ะ เหมือนฝนจะมาเลยว่ะ นี่ดูรถเมล์บ้านเขา เหมือนฝนจะมาเลยเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวมาแล้วจะถ่ายไม่ได้นะ ฝั่งโน้นมีแดดฝั่งฝั่งนี้ไม่ค่อยมี ที่ Alaska เนี่ยพวกเมฆ พวกฝนอะไรเงี้ยอยู่เป็นหย่อมๆมาก ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ สั่งพัสดุด้วยอย่างที่ผมเคยบอกว่าช้อปปิ้งออนไลน์ยังไงนะใน ใน อี พี สิบเนี่ย เนี่ย ของก็จะมาส่งที่นี่เราก็ให้ที่อยู่ที่นี่ที่ร้านช้อปปิ้งออนไลน์ไปเวลาเรือมาจอดที่นี่เราก็มารับของแค่นั้นเอง โซนนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเอเชียเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำพริกร้านนี้กันนะ ซื้อน้ำพริกร้านนี้กัน มีของจากไทยด้วยมีแบบพวกน้ำพริกพันท้ายอะไรพวกเนี้ย พอได้เปลี่ยนบรรยากาศ การกินนะ เดี๋ยวเดินตรงไปฝั่งโน้นครับ ถึงแล้วครับโหน้ำลงไปเยอะมาก ปกติขึ้นถึงแบบระดับตรงนั้นเลยนะแต่ว่านี่น้ำลงไปเยอะมากนะ ไม่รู้จะมีปลาแซลมอนให้เห็นไหม ตรงนี้มีนกมีนก เป็ดน้ำมีนกน้ำด้วยนกอะไรวะเดี๋ยวไปดูกัน เป็นร้านอาหารจีนนะสีฟ้าเนี่ย อ่า Wi-Fi โคตรแรงผมมาใช้ Wi-Fi ที่นี่บ่อย มาซื้อกิน มาซื้อสองสามครั้งแล้วก็ Wi-Fi มันเชื่อมต่อตลอดผมว่ามายืนเล่นข้างๆทีมาอัพโหลดคลิป อ๋อ นกมันมากินซากปลาแซลมอนเว้ย มีปลาแซลมอนตายด้วย นกมันมากินซากปลาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ต้นน้ำของลำธารสายนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเดินดูเมืองตรงนี้อีกรอบนึงนะครับไปกัน นี่เห็นปะแซลมอนทั้งนั้นเลยเนี่ย ตาย เพราะเดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงแซลมอนรันครับมันก็จะมี เอ่อฝูงแซลมอนวิ่งเอ่อว่ายทวนน้ำไปเยอะมากเนี่ยข้างในข้างในน้ำมันยังมีอยู่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ยังเห็นอยู่ตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวไปดูต้นน้ำกันว่ามีไหม น้ำแรงมากครับน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วย เดี๋ยวจะไปดูต้นน้ำฝั่งนู้นนะครับ นี่เป็นลำธาร เป็น ไม่ได้ลึกนะไม่ได้ลึกเลย บรรยากาศดีมากครับ บ้านบ้านนี้เพิ่งทาสีใหม่เมื่อเดือนที่แล้วยังไม่ได้ทาสีเลย บรรยากาศดีนะนี่ถ้า เป็นทางเดินไป เหมือนแบบในหมู่บ้านไปโรงเรียนบ้านเรานี่ดีเลย เนี่ยเยอะมากอยู่ในน้ำครับ อยู่ใต้น้ำอ่ะเป็นดำๆอ่ะนั่นอ่ะทั้งหมดเลยนะที่เห็นดำๆอ่ะไม่ใช่หินนะ ปลาแซลมอนหมดเลยนะ อยู่ Alaska ทุกเมืองเลยนะที่เรือจอดจะได้กลิ่นแบบสายเขียวมาตลอดนะพวกสายเขียวนี่ กลิ่นมาตลอด เพราะว่าที่นี่ ที่นี่มันถูกกฎหมายครับ ถูกกฎหมายแต่ว่าคล้ายๆบ้านเราอ่ะ น้ำแรงมาก ก็จะได้กลิ่นของซากปลาเนี่ยอยู่ตลอด นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมเห็น ปลาปลาแซลมอนตัวเป็นๆ แบบแซลมอนที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แซลมอนในแมคแมคแมคโครอะ <laughs> แซลมอนที่ว่ายในกระแสน้ำอ่ะนะ วันนี้เรือจะจอดตั้งแต่แปดโมงถึงสามบ่ายสามนะครับ เราต้องกลับเรือให้ถึงเรือบ่ายสองตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่งจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ผ่านเป็นสะพานเหล็กข้ามไปฝั่งหมู่บ้าน ตรงนั้นเขาทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ เหมือนฝึกซ้อมอะไรสักอย่าง นี่นี่ตรงนั้นอ่ะเห็นไหม แซลมอนแซลมอนทั้งหมดเลย อยากไปผมอยากไปลงไปถ่ายตรงนั้นนะแต่ว่า เขาพื้นที่มันไม่ว่าง เนี่ยใต้สะพานเยอะมากครับ เยอะมากๆ เดี๋ยวเราเดินไปตรงไปก่อนไม่รู้มีอะไรฝั่งนั้น พาไปดู น่าจะเป็นเขตชุมชนละ นี่ถ้าใครเคยเห็นในหนังที่เป็นเลคเป็นลำธารแบบเนี้ยเหมือนในหนังเลย นี่เป็นรถ รถ รถพยา รถพยาบาลบ้านเขานะ ambulance รถฉุกเฉิน อ๋อ ผมว่า ไอ้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นน่าจะมากับรถฉุกเฉินเมื่อกี้แน่เลย ดูข้างบนนะเขาตัดต้นไม้แล้วก็เสริมตะข่ายเหล็กนะ เพื่อกันดินถล่มนะ เออ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่ Alaska แค่ประมาณสองอาทิตย์เท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวจะกลับ ไปแคริบเบียนแล้วนะครับ ไปมหาสมุทรแอตแลนติก เราอยู่ที่นี่ทั้งหมดกันห้าเดือนเลยครับ ห้าเดือนเลย จบซีซั่นนี้อย่างสวยงามครับ งานทุกแผนก เอ่อ การต้อนรับแขกอะไร เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งภารกิจก็คือข้ามมหาสมุทรครับ เดี๋ยวผมจะมีซีรีส์เกี่ยวกับ เอ่อ ตอนที่ข้ามมหาสมุทรว่าวันที่หนึ่งอยู่ที่ไหน วันที่สองอยู่ที่ไหน ทุกคนจะได้เหมือนเปรียบเสมือนไปได้ข้ามมหาสมุทรไปด้วยกันนะ เปิดประสบการณ์ แล้วก็ จะผ่านคลองปานามาด้วย เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ นี่ อ๋อ ตรงนี้เป็นเขตชุมชน เนี่ยเป็นเขตชุมชน นี่รถกระบะเหมือนในเรื่องหนังฆาตกรรมเลย โหบ้านตรงนี้โคตรชิล มีระเบียงออกมาเป็นสองชั้นนะ แล้วก็มีต้นไม้ริมลำธาร มีสนามหญ้านิดนิดนิดนึง โคตรดีเลย เนี่ยน้ำตรงนี้มัน น้ำมันเริ่มเยอะ แต่ว่าเขาน่าจะมีการชะลอน้ำไปถึงตรงนู้น มันก็เลยดู อุ๊ยหมา หมาจะเล่นวะเนี่ย นี่ไง เป็นฝูงเลยเนี่ย เห็นไหม เป็นแบบ เป็นอาณาจักรเลยอย่างเงี้ย เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้อยากอยากลงไปตรงนี้ว่ะ ลงไปทางไหนได้วะ มันเป็นพื้นที่ บ้านคนหรือเปล่า นี่เห็นไหม คนเห็นดำๆในน้ำไหม นั่นน่ะปลาแซลมอนหมดเลยนั่นน่ะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากทำซาชิมินะ <laughs> ลงไปไม่ได้ครับมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลตรงเนี้ย เขากั้นไว้หมดเลย มีตรงไหนลงได้บ้าง นี่ตรงนี้ก็มีบางส่วน นี่ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆนะ มีแบบทุกอย่างพร้อมเป็นส สนาม เอ่อ สนามกีฬา extreme ด้วยเป็นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย สวยๆ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ เมื่อกี้เจอกัปตันด้วย นู่นกัปตันเดินกับแฟนลง กัปตันชอบพาครอบครัวมา กัปตันคนที่แล้วพาลูกพาเมียมา <laughs> มาอยู่แบบหลายวันอะ ผมเห็นผมเจอเกือบ เกือบทุกเดือนน่าจะอยู่เป็นเดือนเลยมั้ง แล้วก็ คนนี้ก็พาเมียมา ถ้าผมเป็นกัปตันผมก็พามาเหมือนกันนะ <laughs> นี่มันตันแล้ว เป็นเขตหมู่บ้าน นี่ก็เป็นต้นน้ำมาจากภูเขาอีกทีนะ แล้วเดินไปฝั่งขวาดีกว่า นี่ตรงนี้เขาจะติดป้ายแบบเลือกตั้ง โดนัลด์ทรัมป์โจไบเดนอะไรเงี้ย น่าจะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ตรงนั้นก็เป็นโรงไฟฟ้าครับ แล้วก็ภูเขาแนวภูเขา เขาทำความสะอาดบ้านเขาทำความสะอาดถนน คล้ายๆบ้านเราอ่ะ นี่ถ้าผมอยู่บ้านหลังนี้นะ ปลาแซลมอนตรงนี้เนี่ย ทุกวัน <laughs> ทุกวัน ทุกวัน กับแกล้มอย่างดี <laughs> แล้วดูดิ บรรยากาศแบบมีเตาบาร์บีคิว มีอะไร ที่นั่งพร้อมแล้ว เนี่ย อาหารก็พร้อมกับแกล้มพร้อมเลย เดี๋ยวเราเดินกลับไปชมเมืองครับ แล้วก็ไปดูตรงนั้นด้วยว่าเจ้าหน้าที่เขาออกไปยังอยากผมอยากลงไปตรงสันดอนตรงนั้นนะ นี่มีป้าย Emergency Snow Route ด้วย คือเวลาหน้าหนาวที่เป็น winter ก็น่าจะมีหิมะเยอะ แล้วก็ น่าจะเป็นป้ายบอกเส้นทางฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะ ยังมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ เขาน่าจะฝึกซ้อม กู้ภัยกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตรง อ่า Creek Street ตรงนั้นเป็นทางเดินที่เลียบลำธารนะ เป็นหมู่บ้าน รถกระบะที่นี่ สะใจมาก รถกระบะอเมริกันคันใหญ่ๆแบบพร้อมใช้งานจริงจังเลย ป้ายเตือนสำคัญสำคัญที่เนี่ยจะเป็นแบบเรืองแสงสีเขียวนีออนแบบนี้หมดเลยนะ แม้แต่ตรงป้ายโรงเรียนตรงนู้นน่ะ ก็จะเป็นแบบสีสีเขียวแบบ คือจะเป็นพื้นผิวสะท้อนแสงจริงจังอะ เอ้ยมีแดดแล้ว มีแดดแล้วเราไปเดินชมเมืองกันก่อน เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างครับ ดีมากเลยวันนี้มีแดด นกน่าจะกินจน <laughs> จนอิ่มแล้วไม่อยากจะกินแล้วนี่แบบซากปลาแซลมอนทั้งนั้นเลยนะ จริงๆตรงนี้ น้ำมันจะสูงกว่านี้ครับแต่ว่าตรงนั้นเขาจะมีแบบ การชะลอน้ำลงมานะไม่งั้นตรงนี้ น้ำอาจจะสูงเกินไปเพราะว่าข้างบนต้นต้นน้ำในน้ำเยอะมาก โซนตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนหมู่บ้านแล้วก็มี gallery shop ด้วย ไปดูกัน นกโคตรเยอะเลย ทุกคนลองปรับเป็น สอง เค นะฮะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะ ความละเอียดมันจะชัดขึ้นนะ ถ้าโทรศัพท์หรือว่าคอมใครรองรับนะ นี่ก็จะมีร้านค้ามีพวก เขาสร้างจากไม้หมดเลยนะ สวยๆชาวแก๊งนกตรงนู้น รอดักจับปลากิน เราจะเดินไปตรงนู้นครับ แล้วก็เลาะออกทาง ขวาของเมือง ของค่อนข้างจะแพงนะ นี่ เหลือแต่ก้างไงบางบางตัว ซากปลาโคตรเยอะ พวกของที่ระลึกของประดับเนี่ยเยอะมากนะทำจาก ส่วนใหญ่น่าจะทำจาก เอ่อ เขี้ยวของวอลรัสหรือว่ากระดูกวาฬไม่แน่ใจ เดี๋ยวสัญญาการทำงานหน้าเนี่ยในปีหน้าในมกประมาณมกราคมกุมภาเนี่ย ผมจะมีโดรนนะครับ จะซื้อโดรนนะ จะเห็นมุมสูงสวยๆเลย แต่พื้นที่ใน Alaska เนี่ยบางพื้นที่ห้ามบินโดรนนะ ต้องดูดีๆ เอ้ยมีตัวนี่ด้วยมีตัวนาคอ่ะ กินปลาเห็นไหม สองตัวอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำพริกกันครับ ถึงละ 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 นี่เจอเพื่อนอยู่ เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ เฮ้ย hello to Thailand สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เพื่อนเคยไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต In my YouTube <laughs> อืม นี่ซื้ออันนี้ไป คือมันรสชาติคล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม สองอันนะ สองอัน แล้วเดี๋ยวให้ดูมีอะไรบ้าง เออ เนี่ย ของพันท้าย น้ำพริกปูอะไรเงี้ย มันก็จะมีปลากระป๋องนะ พวกไข่เค็มอะไรก็มี พวกลูกเรือมาซื้อบ่อยครับ ลูกเรือเป็นคนเอเชียส่วนใหญ่ หัวหน้าหัวหน้า
Thank you.
<laughs>
Iwachichín.
บัว Where you go?
No, we were uh, picking up some package.
เดี๋ยวก่อนเข้าเรือไปแวะร้านอาหารฟิลิปปินส์แป๊บหนึ่งครับ ร้านนี้อร่อย หิวหิว นี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง ตรงนี้ เนี่ยก็จะมีเมนูแบบคล้ายๆไทยครับ แกงแบบทอดอะไรพวกนี้แล้วก็มีซาลาเปาด้วย ผมสั่งเป็นหมูเปรี้ยวกับไอ้กุนไอ้ไส้กรอกไปนะ นี่ครับได้มาแล้ว สิบแปด ดอลลาร์ครับ หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อย บาทเลยนะ โคตรแพง อันนี้ เจ็ด ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สองร้อย ปอเปี๊ยะสามชิ้นนะ กลับมาเรือเรียบร้อยครับ เรือเราจอดตรงนี้ ใหญ่ไหม เหมือนโรงแรมอ่ะ เอ่อ เมื่อกี้ซื้อน้ำน้ำพริกใช่ไหมสองกระปุกมันยี่สิบจุดห้าเจ็ด มันบวกภาษีไปด้วย ผมเอาไปยี่สิบดอลลาร์ แต่เขาลดให้นะ ก็ เออ ภาษีแพงที่นี่ เดี๋ยวเรือจะออกบ่ายสามนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปจอดที่ เอ้ย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่จอดครับ พรุ่งนี้ sea day จะเข้าเขตเขาวงกตนะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ทริปสุดท้าย เป็นเมืองสุดท้ายที่เราจอดที่ Alaska นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางสุดท้ายในเมือง Alaska นะครับ แล้วก็จะข้ามไปที่แอตแลนติกครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนเรือออกให้ดูอีกทีนะครับ กลับมาเรือแล้วครับ เดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนห้าโมงเนี่ยมี sound check นะ แล้วเดี๋ยวตอนเรือออกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรือออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งห้าโมงสามสิบเจ็ดนะ โอ้ย อากาศดี อากาศดีมาก เรือค่อนข้างจะใช้ความเร็วนะ ตอนนี้น่าจะสิบเก้านอตยี่สิบนอตหรือว่าประมาณสามสิบ อ่าเจ็ดสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือ ด้วยความเร็วของ ขนาดนี้ดูดูว่าไม่เร็วนะ แต่ ให้คิดถึง โรงแรมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ นั่นเร็วมากนะ แต่ยังไงก็ตอนนี้เมื่อตอนบ่ายมีการแจ้งเตือนพายุออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีลมแรงแล้วก็เอ่อ bad weather ก็คือเอ่อสภาพอากาศเลวร้ายนะ น่าจะคืนนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ช่วงที่เราล่องกลับแคนาดากันนะ ตอนนี้เรือกำลังล่องกลับแคนาดา พรุ่งนี้จะผ่านตรงเขาวงกตเป็นทริปสุดท้าย เป็นทริปสุดท้ายของ Alaska นะครับ ตรงไกลก็ไกลๆตรงนู้นน่ะ ตรงเนินเนินภูเขาตรงนู้นน่าจะมีฝนตกครับ เดี๋ยวเราไปที่ เอ่อหัวเรือหัวเรือ ลมแรง หัวเรือลมแรงมากหนาวด้วย เจ็บมือเลยหนาวมาก ฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นใน TikTok ก็จะเป็น มิสเตอร์วัน พี พี เพจ Facebook Fanpage ก็จะมีเพจเดียวชื่อช่อง มิสเตอร์วันชาวเรือ มีปักหมุดไลฟ์สดนะครับ เพจจริงเพจเดียวนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลอะไรได้ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ